ตืดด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 ืด ตืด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 โอ้ตืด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  โอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ เกมที่มีชื่อว่า Santa Claws นะครับหรือแปลตรงๆว่ากรงเล็บของลุงซานต้านั่นเองนะครับ หรือซานต้าที่แสนใจดีนะครับลุงซานต้าที่สุดแสนจะใจดีน่ารักของเรานั่นเองนะฮะ ก็เห็นภาพปกแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่อากาศหนาวๆนะครับ <laughs> ก็ว่าไปนะฮะ ก็เป็นเกมแนว ระทึกนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะครับถึงแม้ว่าเทศกาลของเราจะมายังไม่ถึงนะครับแต่ผมก็เล่นเกมนี้ซะก่อนแล้วก็แน่นอนครับถึงวันคริสต์มาสจะยังไม่ถึงแต่ใจเราต้องถึงครับเพราะฉะนั้นกดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> ลุยกันเลย อุ้ย มาซะหน้าเทาเชียวนะฮะ หรือเรื่อง <laughs> อะไรเนี่ย อุ้ยห้องสวย ห้องน่ารักมากกระโดดได้ไหมไม่ได้นะครับ ยองก็ไม่ได้ด้วยชิปเดินปกตินะครับมีเวลาจับอยู่ข้างบนขวานะครับขวามือ14 ทุ่มเหรอ4 ทุ่ม 14โอ้โห วิวสวย เดี๋ยวนะนี่บ้านอยู่กลางป่าเลยเหรอ ถามจริง ดูแอบดูหลอนนิดนึงนะครับ อะไรเนี่ย candy เหรอ อันนี้ใบอะไรครับ เฮ้ kiddo อ๋อเราน่าจะชื่อ kiddo นะครับ พวกเรา จะออกไปงานปาร์ตี้คริสต์มาสข้างนอกอ่ะที่เป็นงานของบริษัท จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนเลย แล้วก็พี่เลี้ยงของเธอ ก็จะไม่มาด้วยนะ แต่ฉันก็รู้ว่าลูกก็น่าจะแบบ สามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้ที่บ้าน จงจำเอาไว้ว่า ทำให้ชัวร์ว่าลูกปิดไฟทุกดวงหมดแล้วแล้วก็รีบเข้านอนซะ นะ อย่าไปกิน คุ้กกี้ของลุงซานต้าเขาล่ะเป็นเด็กดีนะ ลุงซานต้าเขา จ้องมองลูกอยู่เสมอ พวกเรารักลูกนะ แม่แล้วก็พ่อ อะไรที่บอกว่าห้ามทำนี่คือผมจะทำนะ <laughs> ห้ามกินคุกกี้เหรอกินเลยอึบอึบกินอ้าว เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยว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 ลุงผมแค่กินคุ้กกี้แค่3ชิ้นเอง ก็ผมไม่รู้ว่าลุงจะอยู่จริงๆด้วยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใจเย็นใจ เดี๋ยวลุงมา ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ยอุ้ยห้องน้ำเหรอห้องนอนเหรอเขานอนเขานอนลุง อะไรที่บอกว่าห้ามทำนี่ทำจริงๆเฮ้ยจริงๆเรารอจนถึงเที่ยงคืนก็ได้มั้งเนี่ย แล้วเรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย คือตีมบรรยากาศเปลี่ยนเลยท่านผู้ชม เฮ้ยมีไฟฉายไหม กด A กด 1 กด C D E F ไม่ได้ว่ะ อะไรเอ้ยลุงเดี๋ยวแล้วผมจะไปไงอะ เอ้ย อะไรอะ เดี๋ยวนะ เหลืองๆข้างบนนั้นอะไรอะมาแล้วจุกจุกเลย <laughs> พุ่งมาเฉยเลยโอเคโอเคเหมือนเราต้องไป ตรงไอ้แท่งไฟสีเหลืองๆแน่เลยนะครับ ไม่รู้ครับมันเห็นสว่างอยู่เราต้องรีบไปนะ ไปซ้ายแล้วกันนะครับขวาร้ายซ้ายดี ผมไม่รู้นะครับเราต้องเอาชีวิตรอดยังไง แต่ผมเชื่อว่าคิโดต้องรอดไปได้นะครับ แม่ น่าจะเชื่อพ่อกับแม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ อย่าพึ่งนะลุง ลุงครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว มายังไง รีบไปรีบเฮ้ยอะไร เถาวัลย์ ไปยัง ทางนี้ไปไม่ได้ไปตรงก็ได้อะ ตรงน่าจะปลอดภัยนะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไม่รู้ อุ้ยไล่หลังมาเลย เลี้ยวซ้าย ยังมาอยู่เหรอ ซ้าย โหยังไล่มาอยู่เลยอ่ะ โอ้ย เหมือนทางมันจะวน แย่แล้ว มันวนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 มันวนมันวนขวาขวา ขวา เหมือนทางมันจะวนอ่ะท่านผู้ชม ทางนี้เปล่า ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ เฮ้ยมันคนละด้านกันแล้วเนี่ยมันต้องไปฝั่งนู้นดิ แย่แล้ว เอาไปขวาก็ได้นะครับ อันนี้เราถ้านับจากทางตะกี้เป็นทางขวา ล้วนๆเลย ไล่หลังมาแล้วนะครับ ทางนี้ไปไม่ได้ว่ะ แสดงว่าไปทางซ้ายมือเหรอ ซ้ายมือทางที่ลุงเขาดักหน้าแน่เลยอ่ะ เอาใหม่นะครับ ยังไล่ไม่เลิกเลย ทางนี้แหละ ใจเย็นนะครับลุง ใจเย็นนะครับลุง ขอผมได้หา เบาะแสที่มา ทางออก โอเคทางนี้นะครับที่ ลุงเขาดักหน้าเราเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เราไปได้แล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เลี้ยวนี้ ต้องมีทางซ้าย ยังไม่เจอเหรอ นี่ไง ใช่ไหมหรือว่าเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทางนี้นะครับทางนี้ทางนี้ลุงเขาบังทางไว้อยู่ รอแป๊บรอแป๊บโอเคโอเคโอเค แป๊บนะครับแป๊บนะครับสักครู่นะครับ วิ่งเรื่อยๆ ใช่ไหม มีทางให้ไปอีกเปล่า เฮ้ยไม่มีแล้วอะ ผมมันย้อนกลับมาที่เดิมอ่ะท่านผู้ชม เอาแล้วทีนี้ผมจะไปยังไงอะ ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ้ยไม่ได้มันตัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้ายว้ายว้ายรอดได้ไงรอดได้ไง ลุง รอดได้ไงวะเนี่ยโอ้ย ลุงครับ ทางออกทางไหนเนี่ยลุงช่วยบอกผมที นี่มันย้อนกลับไปเนี่ย นี่มันย้อนอีกแล้วอะ ไม่เจอทางออก ลุงครับผมขอโทษผมจะไม่กินคุ้กกี้ลุงอีกแล้วขอโทษ ว่าผมยังไม่หลุดเหรอ ถามจริง โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไม่กินคุ้กกี้ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลาที่ 4 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมไม่มีนะครับทุกอย่างเหมือนเดิม เมื่อกี้เขาบอกว่า อย่า กินคุ้กกี้ใช่ไหม แต่รอบนี้ คือเขาบอกว่าให้เราปิดไฟด้วยนะครับ ปิดไฟ แต่ว่า candy นี่กินได้ใช่ไหม กินแป๊บ candy กินได้นะครับเขาบอกห้ามกินคุกกี้เพราะฉะนั้นเรากิน candy ได้อันนี้เราปิดไฟปิดตะเกียงนะครับ เทียนด้วย กิน candy กินได้นะอันนี้โอเค ตื้อดื้อตื้อดื้อมีอะไรอีกไหมโอเคไม่กินคุกกี้ เป็นเด็กดีนะคิดโด กินให้หมดเลยอร่อยอ่ะนอนหลับ หลับพักผ่อน ตื่นเช้ามา ทุกอย่างแจ่มใส ชีวิตดีๆ มีอะไรเปลี่ยนไปไหม เช้านะครับตอนนี้พ่อแม่ก็ยังไม่กลับมาเลยอาบน้ำไม่ได้นะครับ ดูไม่ได้นะครับ เอ้ยโอ้โหมีเวทด้วยมีกีตาร์เอ้ย เอ้ยดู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  แต่เพลงคริสต์มาสยังไม่หายไปเลยอ่ะ โหบ้านเราอยู่กลางป่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นคนมีกระตังแน่เลยนะ พ่อกับแม่ไปไหนอ่ะหลับค้างคืนที่บริษัทเหรอ ตอนนี้นะครับเหมือนจะทำอะไรไม่ได้ เอ้ยของขวัญเหรอ เอ้ย พ่อกับแม่ซื้อของขวัญมาให้นะ Merry Christmas เรียบร้อยนะครับจบกันไป นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบเกมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หากใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้กด sub หรือไม่ได้กดไลค์ก็ตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่แสดงความเห็นขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตลอดมานะครับ ขอบคุณครับ นี่ถ้าพ่อแม่อยู่นี่ตีมือฉันตายเลยเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ไปแล้วฮะบ๊ายบาย ตื้อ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  ตื้อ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 
I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know that it might be tense. I know when you've had enough. It's just how I show my love. Now you cannot live it up with you.